สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมในคลิปนี้ค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันที่อู่หรรษานะคะ มีรถเข้ามาเพิ่มอีกแล้วค่ะลูกค้า ก็เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ลงจอดสดใหม่ถึงอู่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะมิตซูฟูโซหัวปลาดุกนะคะ หรือว่าหัวโชกุนนะคะ เป็นมิตซูฟูโซหัวมีที่นอนนะคะ หัวมีแคปค่ะลูกค้า เครื่องมาเป็นเครื่อง 6M60 นะคะ 240 แรงม้า 6 สูบค่ะ common rail เทอร์โบค่ะ มาเป็นคัสซีนอกนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราดูสภาพหัวกันก่อนเลยนะคะ หัวเดิมๆมาจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะคะ ชุดโครเมียมมีมาเป็นแก้มแล้วก็กันชนแล้วก็ซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ขากระจกโครเมียมค่ะ ที่ติดรถมาจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ซี่หน้าก็เป็นโครเมียมมาค่ะลูกค้า สภาพถือว่าโอเคเลยค่ะ สีน้ำเงินสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะคันนี้ สภาพสีหัวสวยเลยค่ะ สีน้ำเงินเข้มนะคะ ลูกค้า ภายในของคันนี้ค่ะ มาประมาณนี้เลย มีผ้าม่านติดรถมาให้ด้วยนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราถอดซักให้นะคะ ตัวนี้ข้างบนข้างล่างก็ลื้อถอดซักตามเคยเหมือนเดิมเนาะตัวนี้นะคะ สภาพนอกก็ มาประมาณนี้เลยค่ะ หัวมีแคปนะคะ ข้างหลังมีที่นอนค่ะลูกค้า คอนโซลหน้าก็มาประมาณนี้เลยนะคะ ขากระจกฝั่งซ้ายยังไม่ได้ใส่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ เดินดูรอบๆคันกันก่อนจ้ะ มาดูช่วงล่างของคันนี้กันบ้างค่ะ ตัวนี้มีซุ้มล้อเป็นโครเมียมมาให้ด้วยนะคะคันนี้ค่ะ เงาวิ้งวับแบบนี้เลย ช่วงล้อค่ะ ช่วงล่างนะคะ เป็นคันหน้าเพลาท้าย6น็อตค่ะ จะมาเปลี่ยนเป็นยาง 825 ขอบ 16 กระทะมีคิ้วให้ใหม่นะคะ ลูกค้า อันนี้คือเป็นยางที่ยังไม่ได้เปลี่ยนยางติดรถมาจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นยาง 17.5 ไม่มี ไส้ในเนาะคันนี้ค่ะ คัสซีเป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ ความยาว 5 เมตรกว่าเลยค่ะ ช่วงล่างมาเป็นคัสซีสีส้มนะคะคันนี้ค่ะ สภาพคัสซีก็ถือว่าสวยเลยเนาะ ถังลมเป็นอลูมิเนียมค่ะ ระบบลมระบบเบรกคันนี้ก็เป็นทิฟฟี่นะคะรังแบตใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเลื่อนย่นเข้าให้นะคะ ใส่ให้พอดีกับแบต2ลูกเนาะ สภาพคัสซีค่ะ ถือว่าสวยเลยนะคะ แต่เป็นสีส้มมาเฉยๆค่ะลูกค้า แหนบหลังติดรถมาค่ะ อยู่ที่ข้างละ5ตัวนะคะคันนี้ค่ะ คันนี้แปลกนิดนึงค่ะ พิเศษหน่อยนะ มีโช้คหลังมาด้วยนะคะ ส่วนมากฟูโซ่ไม่ใช่ส่วนมากนะคะทุกคันไม่มีมานะคะ คันนี้มีโช้คหลังติดรถให้ด้วยค่ะคันนี้เนาะ เพลาท้ายก็มาใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพคัสซีนะคะ สวยเลยค่ะลูกค้าเป็นสีส้มเฉยๆเนาะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันค่ะ คัสซีอีกฝั่งนึงค่ะ ถังมาใหญ่เลยค่ะคันนี้ความจุอยู่ที่200ลิตรค่ะติดรถมาเป็นถังอยู่ที่200ลิตรนะคะลูกค้า สวยเลยนะคะ คัสซีค่ะ เกียร์มาเป็นเกียร์นี้นะคะ ข้างหลังหัวเก๋งค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะลูกค้า บุกันความร้อนค่ะมาสภาพนี้เลย ข้างล่างหัวเก๋งนะคะ เครื่องเป็นเครื่อง 6M60 ค่ะ 6 สูบ 240 แรงม้าค่ะสำหรับฟูโซ่คันนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ เครื่องใสๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำสีเสร็จเราก็จะล้างเครื่องยนต์ให้นะคะคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดมานะคะลูกค้า สภาพเครื่องค่ะ สำหรับสาวกของฟูโซ่นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่มองหาฟูโซ่สนใจฟูโซ่อยู่อยากรับไปไว้ใช้งานค่ะทางอู่ก็ลงมาใหม่ค่ะคันนี้ยังโสดค่ะลูกค้าทำเป็นรถดั้มกระบอก4ตันนะคะแต่งสเปคอู่พร้อมใช้งานเริ่มต้นอยู่ที่ 850,000 บาทนะคะถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วสนใจคันนี้นะคะก็แวะมาดูตัวจริงได้นะคะที่อู่หรรษาค่ะ แวะมาทดลองขับนะคะมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ได้นะคะลูกค้าวันนี้ก็มีมาลง2คันนะคะเป็นเมกาตอนเดียว 7E กับฟูโซหัวแคป 6M60 ค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็แวะมาเยี่ยมชมนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะถ้าถูกใจก็อย่าลืมจับจองนะคะรอรับน้องไปใช้งานกันได้นะคะลูกค้าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ